สวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลทุกงวดนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมครับเลขสามตัวบนออกเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง เลขสองตัวล่างออกหก ห้า หก ห้า ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมครับเลขสามตัวบนออกเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง เลขสองตัวล่างออกหก ห้า หก ห้า ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมครับเลขสามตัวบนออกเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง เลขสองตัวล่างออกหก ห้า หก ห้า ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมครับเลขสามตัวบนออก